สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอุทยานการเรียนรู้นครภูเก็ตเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมภายใน บรรยากาศภายในบริเวณอุทยานการเรียนรู้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับบุหรี่ รู้ทันสื่อ มีแล้วก็พิษภัยของเหล้าค่ะ ก็เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการ ดื่มเหล้าว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้าง ส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่ วิธีการเลิกบุหรี่ แล้วก็ ควันบุหรี่มือสองมือสามภัยจากควันบุหรี่ทั้งหลายนะคะ อันนี้ไหมคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นเกี่ยวกับโภชนาการนะคะ เกี่ยวกับการทานอาหารในชีวิตประจำวัน พวกชาบูปิ้งย่างกินเข้าไปแล้วมีพิษภัยยังไง ดีต่อร่างกายหรือไม่ดี แล้วก็นับแคลอรี่ในการกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำเกี่ยวกับแคลอรี่ในการกิน ว่าเราควรจะกินในแต่ละมื้อควรจะมี ผักผลไม้ 400 กรัมต่อ1วัน ค่ะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับรู้เท่าทันสื่อค่ะ เพื่อไม่ให้เราไปหลงเชื่อกับสื่อโฆษณาอะไรต่างๆ หรือพวกมิจฉาชีพอะไรอย่างนั้นนะคะ ข่าวปลอมที่เขานำเสนอมาในโลกโซเชียลอะค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นห้องของเล่นเด็กนะคะ ก็จะให้เด็กเข้ามาเล่นของเล่นกัน วันนี้มีน้องด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับเลยลูก สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับเลย วันนี้ไม่มีเพื่อนใช่ไหม ไม่มีคนมาดี
อันนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถเข้ามาเล่นฟรีได้หมดเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหนังสือนิทานเด็ก หนังสือเด็กทั้งหลายอะค่ะ มุมนี้ จะเป็นหนังสือของเด็กทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นมุมอาเซียนค่ะ มีให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียน หนังสือเกี่ยวกับอาเซียน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนังสือเด็ก พวกตึงเนิด ผี หนังสือเกี่ยวกับผี ผีหอพัก เด็กชอบอ่านมากนะคะอันนี้ เป็นที่นิยมเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหนังสือเด็กที่เป็นสารานุกรมสามารถยืมได้นะคะ ถ้าสมัครเป็นสมาชิกห้องสมุด ค่าสมัครก็ถ้าเด็กจะอยู่ที่100ค่าประกันหนังสือ300แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือค่าสมัคร200ค่าประกันหนังสือก็300เท่ากัน
ที่สมมติเราพาลูกหลานเข้ามาเนี่ยมันเล่นอะไรนี่ต้องเป็นสมาชิกด้วยไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ นอกจากจะยืมหนังสือถึงจะสมัครสมาชิก
ต้อง ยืมหนังสือ
แต่ถ้าเข้ามาใช้บริการอ่านในนี้ก็ฟรีหมดเลยค่ะ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดค่ะ ปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ ที่เป็นวันหยุดยาวๆอะค่ะ
เวลายืมไปนี่ได้กี่วันครับ
การยืมหนังสือจะยืมได้8เล่ม15วันค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมหนังสือเด็กทั้งหมดเลย มีเยอะมาก เด็กก็มาอ่านเยอะอยู่นะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์มีครบชุดเลยค่ะ สามารถมาอ่านได้นี่ค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์
เป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยค่ะ
เข้ามาได้กี่โมงครับจนถึงกี่โมงแต่
อุทยานการเรียนรู้ของเราจะเปิด 9 โมงถึง5 17.30 น.ค่ะ 5:30 เปิดทุกวันนะคะ จะหยุดก็เมื่อวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่หยุดหลายๆวันติดต่อกันนะคะ เราจะหยุดเหมือนราชการเลย
แอร์เย็นสบาย
ใช่แอร์เย็นสบายมากค่ะ เด็กๆเริ่มมากันแล้ว ใช่เดือนใหญ่เด็กจะมาช่วงเย็นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการ Book Sharing ซึ่งเอาหนังสือที่เขามาบริจาคอะค่ะ ที่มันซ้ำกับห้องสมุดที่เรามีแล้วก็มา ตั้งให้คนสามารถ ลงชื่อแล้วก็เอากลับบ้านได้เลยค่ะ
คือยืมใช่ไหมครับ
ไม่คือให้ไปเลยค่ะ
อ๋อคือชุดบนโต๊ะนี่คือชุดที่สามารถเอากลับได้เลยเพราะเขาบริจาคมาให้
เอากลับได้เลย ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะมีคนมาบริจาคให้
หรือจะยืมไปเรามาคืนก็ได้
ได้ค่ะ
ของเป็นใครอ่ะ
เขาเทศบาลจ้างมาโปรโมท
เต็มที่เลย
เนี่ย
เต็มที่เลย
ให้เขาถ่ายให้เต็มที่ไปเลย
ครูก็แสดงเต็มที่เลย พรีเซนเตอร์
<laughs> ก็ให้ทนายเป็นพรีเซนเตอร์ไง นี่คือผู้ใช้บริการที่มาทุกวันนะคะ
ดูตรงนู้นดีกว่าไหม
<laughs> นู่นหลับแล้ว ลืม เราไปดูมุมต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หนังสือพิมพ์ ที่มีให้บริการให้อ่านนะคะ อันนี้จะเป็นหนังสือพิมพ์
อัปเดตทุกวันหรือเปล่า
อัปเดตทุกวันค่ะ เขาจะมาส่งทุกวันเลย
ทีนี้ไม่ค่อยอ่านดูยาก
ใช่ค่ะ อันฉบับใหม่อาจจะมีผู้ใช้หยิบไปอ่านนะคะ ใช่ไทยรัฐเดลินิว
ที่มี
มติชนค่ะส่วนมุมนี้ก็จะเป็นนวนิยายไทยค่ะ อันนี้ก็ผู้ใช้นิยมมายืมอ่านเยอะนะคะ เพราะว่าเขาชอบอ่านนิยายกัน
เป็นใหม่ๆมาเรื่อยๆหรือเปล่าครับหรือเป็นนวนิยายที่แบบ
ก็มีไปใหม่มาเรื่อยๆนะคะ
เขาเรียกว่ามาตรฐานที่แบบคนอ่านทั่วไป
ใช่ ก็มีงบประมาณซื้ออยู่ค่ะ แล้วก็ซื้อใหม่เข้ามาอยู่เรื่อย ทุกปี
ว่าคนชอบอ่านหนังสือแอร์เย็นสบาย
ใช่ใช่แอร์มันเย็นสบายค่ะ คนหลบร้อนมานั่งอ่านหนังสือ
ที่นี่ไม่งกเรื่องแอร์แล้ว เย็นเจี๊ยบ
<laughs> นั่งนั่งก็มีหลับบ้าง
ผมว่านี่ยังมีว่างๆเลยมานั่งทำงานตรงนี้
<laughs> เออใช่มีคนทำงานข้างบนก็เยอะนะคะ ก็เอาโน้ตบุ๊กเอา iPad เอา
วัน TAC ก็แบบน่านั่งมาก
ใช่ใช่ CAC ก็ตอนนี้ปรับปรุงไปเยอะค่ะ
เออ
นี่ก็เป็นนิยาย
เขาบอกว่ามาได้เลยไม่ต้องแบบ คิดเยอะว่าเออเข้าไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ต้องคิดเยอะ อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันค่ะของเทศบาลฟรีอยู่แล้วค่ะ
เทศบาล ใช่เทศบาล
สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย อันนี้จะเป็นห้องนิทรรศการนะคะ ก็มี จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับภูเก็ต แล้วก็ เกี่ยวของกับสสสด้วยค่ะพวกสุขภาพด้วย ก็เหมือนอันตรายจากบุหรี่ก็ยังมีค่ะตรงนี้ มาตรงนี้เลยก็ได้พี่ อันนี้ก็เป็นนิทรรศการเหมืองแร่
มีวิดีโอ present ด้วยใช่ไหม
ใช่มีทีวีอะค่ะ มีทีวีอยู่ แล้วก็มี นิทรรศการบอกอยู่อะค่ะความเป็นมา อันนี้ก็จะเป็นพระยารัศดานุประดิษฐ์
อันนี้ที่มี อะไรอยู่บนเขานะฮะที่เป็นรูปปั้น
ใช่ใช่ใช่ที่อยู่บนเขาลังอะค่ะ พระยารัศดานุประดิษฐ์
เรียกว่าเป็น รูปปั้นหรืออะไรนะ
ใช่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 
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ของท่าน อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแช่มค่ะประวัติวัดฉลองหลวงพ่อแช่ม ตอนปราบอั้งยี่ ก็จะมีประวัติ
อ๋อรุ่นนั้นเลยรุ่นเมืองแรกเลย
ใช่ใช่ ส่วนอันนี้ก็เป็นสูตรเด็ดพิชิตพุงทำยังไงไม่ให้กินยังไงไม่ให้มีพุง
ยาก
<laughs> ใช่ใช่ ส่วนอันนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ อันนี้เกี่ยวกับชีวิตดีเริ่มที่เรา
อันนี้ถ้าเกิดมีงานก็ออกตั้ง ตามบุญใช่ไหมครับตาม
ใช่ใช่ใช่ก็มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายเราอะค่ะก็มายืมไปออกนิทรรศการอยู่ เขาก็จะมายืมไป
อ๋อถ้าเรามีที่มันเกี่ยวพันกันแบบว่าเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยที่เป็นส่วนรณรงค์อะไรก็มายืม
ก็มายืมได้ ใช่
บูธไปใช้ได้
มายืมไปออกบูธได้ค่ะ
ดูจะจัดงานอีเวนต์ถ้าเกิดต้องการ เรื่องอาหารเรื่องอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็เกี่ยวกับอุบัติเหตุ
อืม
ก็มีคนมายืมไปออกบูธอยู่บ่อยๆนะคะ
ศาลเจ้าเหรอ
อันนั้นจะเป็น เกี่ยวกับพอต่อแต่ว่า
อ๋อ
แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้าบาค่ะการแต่งงานแบบบ้าบา
เออ มีของที่สำนักของภูเก็ตเลย
ใช่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับประเพณีพอต่ออันนี้ ประวัติการแต่งกาย บ้าบาย่าหยาค่ะ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมการแต่งกายเป็นบ้าบาย่าหยา
แล้วตอนนี้เรามีเดินแค่ก็ยังแต่งตัวอยู่นะ
ใช่ แล้วก็รูปแบบการแต่งกาย สมัยโบราณเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นประวัติเกี่ยวกับตึกชิโนโปรตุกีส ย่านเมืองเก่าอะค่ะ
สุดท้ายฝากนิดนึงครับว่าสถานที่นี้ ห้องสมุดเนี่ยบางคนไม่เคยเข้ามาเลยไม่กล้าที่จะเข้ามา
<laughs> สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ อุทยานการเรียนรู้นครภูเก็ตหรือ PK Park ก็เป็น หน่วยงานหนึ่งของเทศบาลนครภูเก็ตเรานะคะ เราสามารถเข้ามาใช้บริการได้ฟรีแอร์เย็นฉ่ำมีหนังสือน่าอ่านเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เข้ามาอ่านได้เลย
ตั้งอยู่ถนนอะไรครับ
ตั้งอยู่ถนนภูเก็ตใกล้โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหลียวนะคะ อยู่ทางไปสะพานหินค่ะ เปิดตั้งแต่วันเปิดทุกวันจะหยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดเวลา 9 โมงถึง 17.30 น.ค่ะ 09.00
แล้วต้องการยืม
แต่ถ้า จะยืมหนังสือก็ต้องสมัค
กลับบ้าน สมัครเสียค่าสมัครนะครับ
รสมาชิก ค่าสมัครก็
เสีย
ถ้าเด็กนี่จะอยู่ที่100ผู้ใหญ่ก็200แล้วก็จะมีค่าประกันหนังสือ300คือหนังสือภาษาไทย แต่ถ้าจะยืมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจะอยู่ที่500 บาทค่ะ แต่ว่าค่าสมัครต่างหากนะคะ
แต่ถ้าเกิดมาใช้สถานที่แล้วไม่ได้ยืมกลับก็ฟรีหมดทุกอย่าง
ใช่ ถ้าเข้ามาอ่านหนังสือมานั่งเล่นมานั่งทำงานหรือว่างานกลุ่มฟรีหมดทุกอย่างค่ะ
ตั้งแต่เวลากี่โมงครับ
9 โมงถึง 5 โมงครึ่งค่ะ 5 โมงเย็นเนี่ย 17.30 น.ค่ะ
เชิญ
ทุกวันนะคะสามารถมาได้
ครับ เชิญชาวภูเก็ตได้
เด็ก เชิญชาวภูเก็ตแล้วว่าคนที่มาเที่ยวภูเก็ตก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้ค่ะ บางเดือนเราก็มีกิจกรรมด้วยอะค่ะ ขอบคุณ
อัปเดตมีเพจมีอะไรครับมี แฟนเพจ
เพจเรามี Facebook อุทยานการเรียนรู้นครภูเก็ตค่ะ สามารถเข้าไปชมได้
และสอบถามรายละเอียดได้
ค่ะ เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากคร
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
ั บ
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้